สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 8 มิถุนายน 2564เด้อพี่น้องเด้อ วันนี้เข้าสวนครับวันนี้ นี่ฝั่งฟาร์มไก่ชนนะครับ ฝั่งฟาร์มเด้อจะเป็นอ้อยดำครับฝั่งนี้ ลำใหญ่ครับ ก็ปลูกแบบผสมผสานครับพี่น้อง ก็มาเบิ่งดิครับ ช่วงนี้มันเป็นช่วงนี้มันเขียบครับ มาเขียบนางบ้านธรรมดานี่แหละครับ ปลูกไว้ประมาณ100-200ต้นครับ ก็มาเบิ่งในสวนครับเบิ่งในป่าอ้อยผมเห็นยังเด้อ อันนี้หมอกสีดาแดงเด้อพี่น้องเด้อ ครับ นี่ก็เริ่มเป็นผมห่อแล้วครับ หมอกสีดาแดงครับนี่หน่วยสีแดงครับใบก็แดงครับ ปลูกไว้กินครับ แล้วก็ไว้เพาะพันธุ์ขายได้ครับ ก็ท่วมพัวไปเลยครับ ประมาณ2 เมตรกว่าแล้วครับ2 ปีครับกับเหตุการณ์การเกษตรครับ ก็ไปได้อยู่ครับ อันนี้ก็มักสีดาแดงครับมีต้นงามต้นงามครับมาเคียบ ผมเฮ็ดแบบผสมผสานนะครับ ผมปลูกไอ้ไร่กว่าๆผมปลูกคู่อย่างครับ ครับลำอ้อยครับ ก็แขนครับทั่วๆเดียวครับง่าย ก็ ประสบผลสำเร็จอยู่ครับกับการเกษตรพึ่งพาตนเองนะพี่น้องเด้อ เฮ็ดหยังก็ยากจะเฮ็ดเกษตรอย่างเดียวครับ หมายถึงว่าเชิงเดียวนี่เฮ็ดยากครับ ต้องมีพืชหลายๆอย่างปะปนกันไปครับ เพื่อเพิ่มรายได้ อันนี้อ้อยกับปีกว่าแล้วครับ มันก็เริ่มขึ้นโคนแล้วก็เดี๋ยวค่อย ลูกสาวมาแล้ว น้องคาม ลูกสาว มักซีดาแดงครับ อันนี้ผมก็ซื้อต้นพันธุ์มาปลูกแล้วครับ ต้นละ40 บาท อันนี้ผมตอนเองครับ มักซีดา ไอ้ นี่ยังก็ มักซีดาธรรมดาเฮาเนี่ยละมักซีดาไอ้ ครับพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ครับค่อยๆเห็ดครับ นี่เป็นป่าอ้อยแล้วครับ ผมปลูกมักซีดาเสริมเข้าไป มาเคียบพร้อม นี่คือป่าอ้อยครับ นี่ก็คือมักซีดาแซม เซาปลูกอ้อยเซาอ้อยก็สิกินมักซีดาครับ ครับพอได้ขายอยู่ครับ นี่ครับ ห่อนี่ไปห่อถุงด้วยครับ เวลาบ่ค่อยหลายครับ งานหลายครับ ผมผิดงานผู้เดียว ผิดหลายอย่างก็มีทั้งไอ้อ้อยดำครับน่าจะเป็นอ้อยหยวนเจียง ครับเพราะว่าเขาว่าดังนั้น แต่ผมห้องอ้อยดำระยะ ผมไว้หีบน้ำขายก็พอได้ขายอยู่ครับ ผมก็ปลูกอ้อยสุพรรณ50ไปพร้อมครับ ก็ท่วมหัวไปแล้วครับ มะเขียบ ครับอ้อยดำ ตัวบักเขียบก็เริ่มใหญ่แล้วครับ ถ้าตัดอ้อยแล้วก็สิเอากินไว้กินบักเขียบครับ บักเขียบนางบ้านเฮานี่แหละครับ ก็ต้น2 เมตร3 เมตรแล้วครับ เฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานครับ นี่ก็เพิ่งเอา กล้วยหอมทองมาปลูกครับ หากปลูกได้10 กว่ามื้อ โอ้ยแดดฮ้อนครับ หากฝนก็ตก ครับนี่ฝั่งฟาร์มไก่ครับพี่น้อง เบิ่งรอบๆเอาขี้มะพร้าวมาให้ไก่ ก็พออยู่พอกินอยู่ครับพี่น้อง สิให้ร่ำให้รวยก็ ต้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ นี่มะเขียบเดะมะเขียบ ทับทิมสยามครับ มักซีดาครับพี่น้อง ผมตัวนี้ครับ อันนี้ซื้อเขามาครับสีดาแดง ก็เลาะฟาร์มครับ นี่หากระปลูกครับมักซีดาแดง ปลูกได้2 เดือนครับ นี่รอบบริวารฟาร์มไก่นะครับ มะเขียบตัวนั้นก็เกือบ4 เมตรแล้วครับเดี๋ยวสิตัดลงครับผม สูงปุ๊บ ถ้าใด มากก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อกดติดตามให้เด้อเป็นกำลังใจให้เดียวนะครับ อันนี้ห่อครับมะเขียบห่อครับ เพราะว่ากันแมงครับกันแมงกันเพี้ยครับเพราะว่าผมไม่ได้พ่นยาครับ เห็ดออร์แกนิก100% มะเขียบห่อใส่ถุงไว้ครับ ก็ปลูกได้2 ปีกว่าแล้วครับ ผมมาเริ่มตั้งแต่62ครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แหละครับสวัสดีครับ